ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โอ้ คำนี้ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะอันเป็นสีสีเดชมงคลประจำในวันเสาร์ ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหนึ่งค่ำ นะเดือน สิบเอ็ด เออ เข้าสู่เดือน สิบเอ็ด แล้ว ชะตาชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนดีขึ้น นะครับ ในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆนะครับ รวมถึงบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของเพศตรงข้ามหรือความรัก ก็ขอให้โชคดีมีชัยประสบความสำเร็จนะ บางคนอาจจะดีก็ได้ บางคนอาจจะเลิก <laughs> บางคนอาจจะมีปัญหาก็ได้ก็แล้วแต่นะ เออ เพราะดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับ โอเค อันนี้ก็มาพูดถึง อันนี้ ความฝันบอกไปยัง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหนึ่งข้ามตามธรรมดาความฝันเนี่ยก็จะเป็นฝันดีเสมอ นะ ฝันดีก็ได้ผลดีตามฝัน ฝันร้ายก็ไม่ได้ร้าย นะครับ เออ นะ ตามดวงชะตา ก็ขอให้โชคดี และในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระ นะหรือวันธรรมสวนะ นะครับและเป็นวันที่คุณจะต้องถือศีลฟังธรรม ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็ถวายเครื่องสักการะบูชาต่างๆ นะเสร็จแล้วคุณขอพรนะ ให้ประสบความสำเร็จในสามวันเจ็ดวัน ในแต่ละเดือนคุณก็มีโอกาสขอไปเลยเนี่ยสี่หน ทุกวันพระ พูดไปเลยขอในสามวันเจ็ดวันนี้ให้มีให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับเออให้มีความคืบหน้าที่ชัดเจน นะครับให้มันดีขึ้นประสบความสำเร็จ นะ โอเคอันนี้เดี๋ยว ในเรื่องของทำการมงคล วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะครับ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นผลดีในดวงชะตา นะ เดี๋ยวอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์ นะครับ นุ่งผ้าชุดใหม่เนี่ยวันนี้ไม่ดีนะ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแล ให้คุณใส่ชุด เก่าไปก่อน ไม่ต้องอะไรก็คือชุดที่คุณใส่มาแล้วแล้วคุณซักเรียบร้อยแล้วมาใส่ได้ ไม่มีปัญหา สระหัวใหม่นะครับในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดผมใหม่ในวันเสาร์ก็ถือว่าดีตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับนะเออโอเคนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เห็นข่าวสารนะครับ ก็ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับก็มีนะ ลูกศิษย์ของอาจารย์บางคนก็ไปทำงานต่างประเทศ นะแถว อิรักอิหร่านเนี่ยบางคนก็ ที่อิสราเอลก็มีนะครับแต่มันก็อาจจะไม่กี่คนน่ะ เออบางคนก็แถวอาหรับ นะแต่ส่วนเอเชียมีเยอะ <laughs> เกาหลีญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย <laughs> แหมก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะ รอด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 พ้นต่ออันตรายต่างๆนะครับแต่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยทางที่ดีเนี่ยให้กลับมาก่อน ยังไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเออแล้วค่อยวางแผนอีกทีให้มันสถานการณ์มัน สงบเรียบร้อยก่อนแต่ว่ามันจะยาก นะครับมันจะมีทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวพอเนี่ยมีมีหนึ่งเดี๋ยวก็มีสองมีสามมีสี่เดี๋ยวตามมาคอยดูเถอะ เอออิหร่านเดี๋ยวจะซัดกับอเมริกาคุณคอยดูเถอะ <laughs> ใหญ่เจอใหญ่ เอออันนี้ เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีโอ้ยทำไมคอแห้งจังวะ เดี๋ยวเจ๊จุ้ยกันนะ สงสัยเพราะอากาศร้อน เออ นะ ต่อมาใครที่เสียกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองไหลทองรวยนะครับ ตึ้งหนึ่ง ได้เซียมซีใบที่สี่สิบสาม ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับชีวิตก็จะมีความสุข นะแต่ท่านเนี่ยควรดูแลในเรื่องของการใช้จ่ายให้เหมาะสม ไม่ควรใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายมากจนเกินไปควรเก็บหอมรอมริบให้ดีนะครับ ความรักราบรื่นมีความสุข ธุรกิจค้าขายในช่วงนี้ของท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาการสมัครงานเนี่ย นะช่วงนี้ท่านก็ มีโอกาสได้งานทำนะครับ คะแนนสอบก็ถือว่าดีเยี่ยมนะ พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการก็อาจจะหนักนะครับท่านก็ต้องตั้งใจในการรักษา ท่านก็จะหายในไม่ช้าโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหาร นะลำไส้แล้วก็การดื่มน้ำแล้วก็โรค ระบบประสาทเนี่ยต้องระมัดระวังนะเออคนเป็นโรคประสาทรู้สึกมันเยอะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เออคุณก็ลองดูคนในครอบครัวคุณน่ะ เอออาจจะเป็นแฟนคุณนะแต่แฟนคุณอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดโมโหง่าย แสดงว่าคงมีปัญหาทางจิต เออคุณก็แอบหลอกล่อนะ <laughs> คุณหลอกล่อพาแฟนคุณไปโรงพยาบาลบ้า <laughs> มาตรวจเช็คร่างกายหน่อยสิเออดูที่แฟนคุณทำไง <laughs> คุณบ้าแล้วเหรอ เอออันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของตามดูดวงชะตาตามวันเกิด นะครับพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียวเขียวไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงดำแดงชมพูฟ้า สีดีสุดก็คือสีฟ้านะครับ ทิศที่ดีก็ทิศเหนือเนอง่วงหนาวหาวนอน <laughs> ทิศใต้ ทิศใต้ไม่ดี แม่จริงๆนะอยากนอนนะจริงๆนะเออพูดเรื่องจริงเนี่ยอยากนอนติดต่อสักวันสองวันนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เออแต่มันก็เป็นไปได้ยาก <laughs> คนคนก็ทุกข์เขาไม่รอนะขอดูก่อนขอดูก่อนแหม นะอยากจะให้ดูพร้อมกันเดี๋ยวมันไม่ได้ไง มีแค่สองมือเองเออ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงตัวเลขนะ ตัวเลขวันนี้ก็คุณเอาเลขหกกับหนึ่งได้แล้วก็สี่สองห้าศูนย์ จดทันไหมเนี่ยเออเพราะตัวเลขมีที่มีโอกาสให้คุณไปเสี่ยงโชคลาภได้เลยตามสบาย ถ้าคุณจะไปเสี่ยงโชค ต่างประเทศหรือซื้อลอตเตอรี่ก็แล้วแต่นะ อันนี้มาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตาอาจจะคิดมากมีความกังวลนู่นนี่นั่น นะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับเออคิดให้รอบคอบเอาไว้ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีให้ลองปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังนะบางคนหู น้ำในหูมันอาจจะไม่เท่ากันนะ เออระวังโรคกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ นะครับหรือบางทีความคิดความอ่านคุณมัน อาจจะช้าลงนะ เออต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยฮะจะมีบุคคลทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาและเชื่อถือคุณมากขึ้น ต่อมามาพูดถึงคนเกิดวันศุกร์ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ที่ดีมากขึ้น การเงินหมุนเวียนดีนะครับเอ่อเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร จะมีโอกาสได้รับรางวัลด้วยนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณจะมีเงินมีทองประสบความสำเร็จมีโอกาสมีบ้านมีรถ ถ้าไม่อย่างนั้นก็มีโอกาสได้เงินได้ทองก็ได้นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆนะครับ คุณจะต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญ หรือทักษะเฉพาะทางเนี่ยถึงจะดีนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนเกิดในวันอังคาร ถือว่าดวงชะตาคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณ นะครับผู้ใหญ่คนนี้ก็เป็นคนที่พูดจาตรงนะแต่ก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือ มีความจริงใจต่อคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะดวงคุณไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังในเรื่องของการเจรจาติดต่อ สื่อสารต่างๆเนี่ยจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวัง นะ โอเคมาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์นะครับ ก็ วันนี้ก็มีดาวจันทร์ทับอาทิตย์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบ เก้านาทีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์การไปมาหาสู่การเดินทาง นะบางคนก็อาจจะไปค้างแรมนอกบ้านนู่นนี่นั่นเนี่ย เออนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมามาเริ่มต้นที่ราศีจับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษดวงคุณดาวประจำตัวในวันนี้ดีนะ เออแต่ดาวพุธคุณยังเสียอาทิตย์ยังเสียจันทร์ยังเสียดวงคุณอยู่บ้านไม่ค่อยติดมีเกณฑ์การเดินทางแต่การเงินและความรักเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพระราหูก็ยังอยู่วินาศ ดาวการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับเก็บเงินไม่อยู่ระวังปัญหาเรื่องบริวารกับคนที่อายุน้อยกว่าต้องระมัดระวัง นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ความรักก็ยังเป็นอาลีอยู่ไม่ค่อยดีนะ ต่อมา ชาวราศีเมถุนชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตด้านการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทาง ความรักระวังด้านสุขภาพ ส่วนการเงินการทองก็จะมีรายจ่ายนะครับเข้ามาในครอบครัวโน่นนี่นั่นนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของงานในอังคารก็อยู่พันธุ นะครับการงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ส่วนการเงินก็มั่นคงจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยก็ให้ ระมัดระวังไว้นิดนึงเพื่อนฝูงบางทีก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ระวังการใช้สื่อต่างๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดาวการเงินคุณไม่ค่อยดีจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ แต่คุณก็จะพยายามหาเงินหาทอง นะแต่การงานโชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานวันนี้ไม่ค่อยดี ต้องระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ที่ผิดพลาด นะครับถ้าใครใครทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจหุ้นต่างๆเนี่ย คุณต้องเตรียมความพร้อมเลยนะ เตรียมรับมือเลยนะครับปัญหาคุณเกิดแน่ เพราะคุณจะต้องเล่นแร่แปรธาตุให้ดีนะครับในดวงชะตาในเรื่องของการเล่นหุ้นนะ ส่วนการเงินการทองก็จะมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะครับระวังสุขภาพนะความไม่สบาย นะด้านความรักคู่จะไม่สบาย ต่อมา คนราศีตุลเนี่ย ดวงชะตาในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภและความสำเร็จความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีตุลมากนัก นะครับคุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามาที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของงานมั่นคงประสบความสำเร็จ นะครับดาวการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ คุณได้มากก็จ่ายมากนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการงานเนี่ยไม่ค่อยดีระวังความเสียหายการติดต่อสื่อสารไม่ค่อยดี นะครับอุปสรรคการเงินถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะความรักก็มีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้ง ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียง นะครับไม่ค่อยดีอาจจะเกิดความเสียหายแต่การเงินก็จะมีเข้ามานะครับ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยยังยังมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่ ความรักในช่วงนี้ก็ห่างเหินนะครับไม่ค่อยได้คุกคีกันนะ ในดวงชะตาคุณก็ถือว่าโอเค แล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนมีนถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยสมัครงานได้งานมีเกณฑ์การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะก็ต้องระวังในเรื่องความรักอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้ง ต้องใจเย็น นะครับ แต่การเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายระวังปัญหาด้านบริวารนะครับ โอเค ครบ สิบสอง ราศีผมจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝนทำท่าจะตกแต่ไม่ตกสักทีหนึ่งเออ ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน นะ เออฝนตกเพราะอะไรฝนตกเพราะกบมันร้อง ทำไมกบมันถึงร้องเพราะฝนมันไม่ตก ทำไมฝนมันไม่ตกเพราะกบมันไม่ได้ร้อง ทำไมกบไม่ได้ร้องก็ฝนมันไม่ตก <laughs> อย่ามาเถียงให้ดีนะเถียงไม่รู้จักจบเลยทีนี้เออมันก็วนไปวนมาอยู่เนี่ย นะ โอเคคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้าบ เด็กถือไม้เท้านะครับในดวงตาของคุณมีโอกาสได้รับข่าวดี การงานก็ประสบความสำเร็จการเงินก็มีผลกำไร นะครับส่วนด้านความรักก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นรักครั้งใหม่ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้า The High Priestess ถือว่าดวงชะตาคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับในเรื่องของการเงินที่คุณอดทนรอนิดนึงคุณจะประสบความสำเร็จด้านการเงิน ความรักก็จะมีเสน่ห์ระวังเป็นเมียน้อยนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามคุณได้วับ นะ เอ็ม พี เอส ในดวงชะตาคุณคุณก็จะมีความสุขดี นะครับธุรกิจส่วนตัวต่างๆงานการเกษตร แล้วก็ในเรื่องของของสวยของงามดีนะครับส่วนการเงินก็มีผลกำไรนะ ส่วนความรักคุณก็มีความสุขเป็นอย่างดีนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ